ได้ไปบักเซ่นะโมบ่เจ้านะ
ไปอยู่
กะประมาณจักมื้อ
ก็ อิงตาม ว่าเรา ไปจักมื้อก็เดี๋ยวพุ่นแหล้วถ้าไปตัวจริงพุ่นแหล้วยังเว้าบ่ได้เนาะ
แม่น
เอาไป แต่ตั้งกันไว้ก็สิประมาณสี่ถึงห้ามื้อนะ
โปรดเมืองพีน
ขึ้นไปทางเซปูนแต่ว่าวันนี้ทางสปูนได้แจ้งบอกพี่เพิ่นว่าบ่บุญอาจสิบ่ได้ไป เมืองพีนไว้ไว้นี่ แต่ท่านพี่เพิ่นบอกเอาว่าบุญสิไปไสบอกว่าบุญสิลงไปทางปากเซ ไป หาเยี่ยมยามมันหมู่บ้านที่ว่าบ่เคยไป เนาะทางพี่เพิ่นก็เลยบอกว่า
อื ม
ก็บ่ได้ระบุวันนี้พี่ก็บอกว่า สิ่งของที่พี่เพิ่นนั้นสิมอบให้ว่าบุญแล้วแต่ว่าบุญสิเอาไปแจกทาง ปากเซเพิ่นแหละก็แล้วแต่
มุมนึงเลยว่าบุญ
สาวสวยออกกำลังกายบ่นี่ เออสาวสวยคนนึงอยู่บ่ <laughs> อยู่น่ะไม่ชอนมา เออสาวสวยขึ้นเลย ให้สองหนุ่มเฮ็ดบัดนี้ ว้าท้องฟ้ามามื้อนี้เนาะคือฝนสิตกแท้อันนี้ โอ้ นี่เพื่อนพี่น้องเอ้ยฮะกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่สู่สู่คน กะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ่อในมื้อนี้ทางสาวบุญก็ได้นัด ทางทีมงานอยู่ที่ปิ้งไก่ใหญ่เซโนหรือว่าคิวรถเนาะ แล้วก็หม่องที่ปั๊มปตทเปิดใหม่ สาขาเพิ่นเปิดใหม่แล้วก็มีเซเว่น นี่เนาะ อ๋อโธ่ไปคือฝนสิลงมาแห้งแท้บ่นี่ อยู่ใส่เนาะทางทีมงานเฮาวันนี้ พอทางทีมงานเฮาสิเดินทาง ไป อิหยังเพิ่นเอิ้นหยัง
ปักเซ่บ่
ปากเซ่บ่เพราะว่าบ่เคยไปเด้อเอิ้นมันถึก <laughs> โดยเอิ้นบ่ถึกไงเฮาก็ได้เรียนนาผู้เนาะเฮาต้องเข้าพุ่นนะต้องมีเกี่ยวเอิ้นเครื่องเข้ากับน้องพิงมื้อน่ะ ถ้าเฮาสินัดเพิ่นอยู่ห่มต้นไม้อะ อ่ะเนาะ โอ้ย นี่ก็ได้เนาะอยู่ห่มนี่เนาะ
แม่นอยู่บ่อนเพิ่นนั่งเล่นอยู่นี่นะ
โดย มองนั่งดินเลยนี่มันจังมีโต๊ะมีตังนั่งคุยกัน
เนาะ
ไปโดยจังบ่นั่นแน่ มีธุระกับทีมงานมื้อนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยอยากให้เพิ่นออกมาหาแต่ว่าเพิ่นบอกว่านัดมาอยู่นี่เพิ่นว่า มาหาอยู่นี่เด้อเพิ่นว่า อ่าเฮาก็สิได้ มาโอ้ร่วมกันอยู่นี่แหละทางทีมงานเฮา อ้าวโธ่ อ่ะโอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางสบุญก็ได้ลงมา จากรถไปทีเรียบร้อยแล้วเพิ่นนัดว่าว่านี่เนาะแต่ว่ายังบ่เห็นมีรถคันไหนจอดเพื่อนพี่น้องเอ้ย อ้าวโธ่แดด กายดีตอนนี้ก็ยืนอยู่ ตหน้าปั๊มปตท ของรถผู้โดยสาร มาขับออกคน อยู่ฝั่งพี่ก็จะเป็นปิ้งไก่ใหญ่เนาะโอ้ เป็นแถวเลยปิ้งไก่ใหญ่เซโน ถ้าไปได้มาเซโนถ้าบ่ได้กินปิ้งไก่ใหญ่ถือว่า บ่ได้มาเซโนโอ้ยพี่น้องเอ้ย โดย อ่าโถ แต่ว่าราคาก็ แพงพอสมควรอยู่ได้ตัวละแสนปลายตัวละแสน เนาะตะกี้ตัวหนึ่งสี่ห้าสิบไปพี่น้องเอ้ย อ่ะรอถ่าก่อนจะ คนใดสิมาก่อนในทีมงานเฮาตอนนี้เนาะยืนอยู่ห่มต้นไม้รอถ่าทางเพิ่นมาอยู่ตอนนี้ รีมีของ เสี่ยวไห้เพิ่นให้พี่น้องเอ้ยได้นัดกันว่า เพิ่นสะดวกอยู่ไสเพิ่นว่าเพิ่นสิสะดวกอยู่ อยู่ปั๊มปตท หมองเพิ่นเปิดใหม่นี่เนาะ โอ้ยถ้าเพิ่นสิชุม ถ้ายางไปพุ่นก็สิเป็นเมซอน หันเมซอนแล้วก็เซเว่นหันเบอร์เจ็ดเนาะ เมื่อนั้นน้องพิงก็ให้อยากได้อันนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยให้อยากได้เบอร์เจ็ดเมื่อนะ ว้าพอเพิ่นน่ะเครียดเลยเมื่อนะ บอกว่าต้องมี ให้อยากได้เบอร์ยังก็
อยากได้อันมีหยังอันป้ายปตทอันเบิดนั่นน่ะ
มีมียังก็ ตัวไรตัวไร
นั่นแหละที่ใช้ป้ายอันใหญ่ๆเทิงพุ่นป้ายปตทกับอันเซเว่นน่ะ
เยอะ เอ
ป้ายเบอร์เจ็ดนั่น
อนี่บ่อยากได้นกเนาะโดยสบายดี
โดยสบายดี ป้าข้อยก็เบิดปัญญาเลยก็
เออถ้าอยากได้นกขันพอแห้ง
เบิดเลยน่ะ
อยากอยากไล่ยังบ่อยากไล่ได้ไปนะไปเที่ยวแคมป์ของอยากได้ทุ่ง
แล้ว แม่นเพิ่น เพิ่นนั่นที่แบบอยากได้แนวสูงๆนอกเพิ่นน่ะ
เนี่ย เนี่ยแปลกๆหรอกเพิ่นนะเนาะ
แม่นแนวแปลกๆแนวแบบพ่อกับแม่นี่หายากแล้วนะ
อืม หาแบบ
แม่น
บ่ได้เลย
แม่น
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยอ่ะวันนี้ก็คน
ยังบ่มีไผมาเนาะ
ยังบ่มีไผมาตัวเอาแล้วบัดนี้
เนาะ
บอกว่าถ่าอยู่นี่
คือว่าถ้าอยู่นี่เพิ่นว่าบ่
อยู่ไสเพิ่นถ่าบัดนี้ อ่าอ่ะอ่ะรอถ่าเพิ่นอีกสักหน่อยก่อนซั่น
เอาถ่ายเพิ่นก่อน
พี่ใจจะไปหากินข้าวก่อนนะผู้ปิ้งไก่ใหญ่ผู้
ปิ้งไก่ใหญ่พุ่นนะเนาะ
โอ้ตัวหนึ่งแสนปลายบ่ไหวแล้วว่าต้องมีเว้ย
แม่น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 
เนาะ ยืนฟังนี่บัด
บ่ฮอดโตซะนี้ครึ่งโต
เพิ่งโตนี่รักยังรักไฟฟ้าบ่บ่กล้าได้เนาะ
หือ นี่บ่รับไฟ
เย็นคักแท้นี่ห่มต้นไม้นี่
ผมต้นไม้นี่เย็นเนาะ
เย็นจั่วๆ อ๋อเอาเป็นรถไฟเห็นผู้น่ะแล่นมาแล้วผู้
ไหน
คันสีขาวพุ่น เหมือนทีมงานนะบ่
เออหน้าแดงๆนั่นว่า
หน้าแดงๆบ่เตียงบ่
โอ้นึกเบิ่งบ่แม่นบัดนี้
อืมบ่แม่นบ่เตียง
แม่นบ่เบิ่งคือเราบ่เตียงเนาะหน้าแดงเนาะ
โอ้ถ้าหน้าแดงมานี่มีแต่บ่เตียงนะ
ถ้าทีมงานเฮานี่สิถ้าเป็นดีแม็กนี่เพิ่นสิเพิ่นเพิ่นสิมักใส่หน้าแดงเด้
แม่นมาแล้วผู้
เออ โอ้
อ่า ป้าจำรถจนบ่ไล่
เออ
โอ้ย
เละเป็นเละเพิ่นกันเนาะ
เบาบุญบ้านป่าไปพี่น้องเลย
เป็นบ่บุญ ตา
ไปไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย อืม ว่ารถไฟขี้ตม สุดยอดเนาะ จุดกิโลไปพี่น้องเลย อ่าคือมันมีหลายคนแท้นี่
บอกว่าแล้วแบบคุณปัญญาไม่ชัดเลย
ฮะเด็กไม่ซ่อนนะบ่
เออฝากไว้ทางขาเจ้าเรียกไว้ท่านอยู่
อืม อ๋อใช่ว่ามานั่งถ่าอยู่นี่
ไปมันฮ้อนเนาะ
โดยสบายดี
นั่งถ่าย
นั่งถ่าอยู่ใช่
ผม
นั่งถ่ายอยู่เซเว่นพุ่นนั่นเนี่ยมันเย็นเนาะ
ในเซเว่นพุ่นแล้วเย็นช่ำโต๊ะนั่งก็มีเนาะ
อืม ตัวนั่งก็มีสบายด
สบายดีพี่น้องเอ้ยี เอ้า
โดย
เอ้ามาน้ำบ่นี่
รถเจ้าบ่นี่ล่ะ
รถข่อยนะออกใหม่เมื่อกี้นี่
กะ
ไป
โอ้ยมาน้อยมาน้ำนี่
สบายดี
สบายดีผุนพี่เลี้ยงก็มาน้ำมื้อนี้
เออพี่เลี้ยงตามเลยมันนี่
โอ้ยบ่มีพี่เลี้ยงบ่ไหวดอก
ได้ไหน
ลื้อแห้งบ่
มารับเลยเดี๋ยวนี้
บ่ไหวบ่ไหวจ้ะบ่มีพี่เลี้ยงนะ
โอ้ ไปนั่ง
เออบ่ลือว่าเจ้าน่ะเหรอ
โอ้ขาดกันได้เนาะผมนี่
แม่นโฮมนี่ทางไงไงโฮมไงดี
ผมนี่ก็คักอยู่ได้
โอ้ใหม่
เย็นดี
หมักอินทีบ่สบายดีลูก
จุจ้าลูกจุจ้า จุจ้า
สบายดี
ฮับเข้าเซเว่นค่ะ
ใส่ขนมมาผักป้านะ บ่
ไปลูก
ใส่ขนมเด้
แกะสองห่อเบิดสองห่อนะจ๊ะ
ใส่ใส่ขนมน่ะ ใส่ขนม
อืม
ก็บุญดินเนาะเนาะ
ฮะ
ไปสิบ่อยเจ้าซื้อไม่ชอดมาหาอยู่มุงดินเด้
ไปก็นั่งแต่หึง
มุงดินครบนี่นั่นเศร้าก็อย่างนี่
ไปก็นั่งแต่หึงใช่ป่ะ
อืมจะพากันไปใส่นี่
อ้าวไป เล่นนี่นะ
นั่งรถจ้ะ
อืม
อยากไปดิ
อยากไป
เอ๊ะเพื่อนอะ
นี่จะอยากไปว่าอยาก
ไอ้นะ
เฮ้ย
ไปแบบเอ้ยเอ้ยพิงบ่
เลย ไปสิ
ไป
ฮะ
อยากไปอยากไป
โอ้เจ้านี่
อยากไปเดี๋ยวนี้นะ
ไป
สิอยากอยู่
เอออยากไปใส่
แต่ว่าไปน้ำปะ
ดีใจ
ว่าให้ป้าพาไปบ่
ว่า
ไปบ่ ไปบ่
เอ้าใส่เสื้อใช่ก็เกาะแข้งเกาะขาเนาะ
เนี่ย
ตื่นมาแม่อยากไปเที่ยว
แล้วก็อยากไปเที่ยวไม่แต่ชวนไปเที่ยวอ่ะนะ
กระถิ่นก็ไม่ได้อยากไปกระถิ่น
อยากไปเที่ยวอยากกินขี่รถซิ่งอยากกินมักกะลูด
แม่น
แล้วพี่เรียกพี่เรียกมานั่งบ่เพิ่งเลยเปลี่ยนของน้ำดิ
เออ
บ่ไหว
อยากไหว
ดื้อนะ
เราสิไปนาเวียกโตเลยวะเนี่ย
เออก็สิไปต่อนั่นแหละ
ไปนำเลย
เอาไปน้ำบ่นี่กะ
ไป
เออ
ลงพุ่นแล้วลงเบิ่งทั้งเรือนนอกสมอพุ่นแล้วอันปูน
เที่ยวเลย
พอ
มาเบิดแล้วเหรอวะ
คุณ ตัวตัวอะไร
อันน่ะอันเพิ่นมาส่งน่ะ
ที่มาส่งเงินอะไรงบสิบห้าศพพันบ่
มาเลยบ่
เข้าใจมาจ่ายเงินบ่
ยังอะนะ
โอ้ สร้างมันใช่จนเบิด
แม่นเอาของเจ้าบ่ตัวนั้นน่ะ
อ้าวที่แรกว่าลุงเฮิมเนาะบัดนี้ลุงเฮิมแล้วบัดนี้ลุงเฮิมเพิ่นว่า
อ๋อ
อ่าเงินข่อยมันบ่พอเนาะสองล้านหนึง
อื
อ่าถ้าสิว่าสิเอาบล็อกกันนะบล็อกละ
ม
โอ้เลย
ห้าร้อยก้อนเนาะ
แม่น
แม่น
เลยอ่าให้ข่อยจ่ายเป็นปูนเพิ่นว่า
ก็เลย เจ้าเจ้าสลับไปเป็นปูน
อ่า
อืมแล้วใส่เบิดเด้
เนาะ
ยังเหลือสี่ศพ
เดือสี่ชอบ
แม่น
เออ
ตัวที่ลงไปจ่ายเงินค่าปูน
แม่นไปจ่ายแล้วก็สิเอามาเพิ่มเลยนะให้มันเบิดอันเงินสองล้านนั่นละ
อืมโดยโดยก็พอดีแล้วตอนนี้หันทางทางคนหยุดแล้วพออันจากก็ตั้งมุงกบแล้วบ่แล้วเมื่อวานนี่
เพิ่นเพิ่นครบเลยเด้ตอนนั้นน่ะงบงบตัวเฮา
ครบแล้วเพิ่นก็
เลยหยุดก่อน
แม่น
แม่นบ่มีงบสร้างบ่มีงบกันบ่มีชื่อชื่อเครื่องอะไรบ่มีงบต่อเพิ่นหยุดก่อน
บ่มีงบต่อ แม่นเฮา
อ่ะ โอ้
เดี๋ยว
ยังดีเลยอุ้มมาอยู่นี่
อ่า
เออ พ่อยัง
อืม
ถามยัง
อยากได้ของเย็นนะเซเว่นเมื่อกี้นี่กันสิว่าเอาห้องกว่า
เพลงป้าเลย
น่ะ
เพลงป้านะไหม
อยากได้ป่ะ
เฮ็ดได้ลูกแพงเฮ็ดได้
ไป
เพลงดู
รักกันรักกันน่ะ
ไป
อะไรกันละกันอะไรกันละกัน
เว้ยยักหอมได้
ยากนะ
ยัง
บ่โอ้พิงนี่พอน
เออ
อย่าบีบไหมลูกอย่าบีบ
อย่าดึงนะ
นั่นอยู่ดอก
อย่าได้ไปปิดไม้ป้านี่โอ้ยมุ้ยเสียงนี่ว่าแห้งนะเนาะ
ป้าเด้อ
เออ
ดีป้านัดก็พ่อเจ้าไว้ป้ามีของให้พ่อเจ้ามานี่
อย่างนี้บัด
เออ
โอ้
เออยัง
ยังยังไม่ว่าเออเลย
เออ
ยังไหนไหนลูกอยู่ไหน
อยากได้รถคันนะพวกโอ้ป้ากันยอมเลย
ยังไม่ทันนะ
ไหนลูก
ยอมยอม้
โอ
เอาลูโลบ่ลูก
เนาะ
โอ้ว่าเราอยากได้ของเหมาไม่ไม่ป้าหิวไปจ้ะ
เออ
สิต่างกันกับลูกพิง ลูกพิงฮู้ว่าว่าอยากได้หยัง
ได้ยัง
อยากได้ป้ายปตทกับอันป้ายเซเว่นพุ่น
ไปเพื่อนกู
ตอนมาน่ะกะสี่
เออมื้อหน้าให้ค่อยบืนขึ้นไปเอา
จะเอาให้ได้ดิ
เมื่อนั้นได้เมื่อนั้นได้มันเกิดน้องนี่นี่เด้
ให้ โอ้ขอยรถยอมบ่อยู่
ใช้ลูกใช้
อยากได้อยากได้
เจ้าพ่อพ่อแหละไอ้ ที่ได้ไปปักเซ่นะโมบ่เจ้านะ
ไปอยู่
กะประมาณจักมือ
ก็ อิงตาม ว่าเขา ไปจักมื้อก็เดี๋ยวผู้ใดเข้าไปตัวจริงผู้ใดยังเว้าบ่ได้เนาะ
แม่น
ต้องไป
เพราะว่า
แต่ตั้งกันไว้ก็ประมาณสี่ถึงห้ามื้อนะ
เพื่อขึ้นเพื่อลงเพื่อขึ้น
เออ
แม่นเพราะมัน
มาเนาะ
แม่น
ไกลเด้
ไกล
ไกลคือกัน
ไกล ยังบ่แน่ใจว่าสิจักมื้อเนาะ
โดย
ต้องไปพู้นแหละ
ในวางแผนกันลงไปแบบไรนี่บ่บุ แบบไป เที่ยวหรือว่าแบบไปถ่ายงาน
ไปถ่ายงาน ไปแบบว่า
จ้า
เปลี่ยนทิศไปซั่นเถอะแม่นแม่น
เปลี่ยนทิศ เปลี่ยนทิศคือเราบ่บ่
อ๋อ
บ่ได้ไปเส้นเก่าหั้นนะ
จ้า
แม่น
ลองไปทางนั้นลองเบิ่ง
จากขึ้นเหนือแล้วลงล่องใต้
แม่น
อ๋
เพราะว่า
ก็ขึ้น
อ
เรายังบ่ได้เคยไปจักเทื่อเดะ
แม่น
อย่าไปเลยเนาะช่วงนั้นเพิ่นไปเที่ยวกับบ่ได้ไปน้ำหมู่เพิ่นพี่น้องเลย
แม่น
เพราะว่า
ได้ยินแต่ว่าปากเซเห็นแต่คนเซ
งามได้ปะ
แม่น
หนาวทั้งนั้นนะเย็น
หนาว
ปากเซนี่
โอ
เย็นทั้งนั้นนะ
ยังบ่เห็น้เห็นแต่คนกินเบียร์เมียงเมาเลยเซเห็นอยู่
เซเออ เมียก็ไอ้ไผก็เซมากติ ไปน้องน้องมีอีกบ่
จะไปก็ฮะ
น้องมีอีกบ่
เออ ว่าในปักเซ่นะคนปักเซ่เซ่มากุเตะนะ
เออ เออ
จะไปแถวหมู่บ้านน้องเมฆคุณบ่
ต้องถามบ่เตียง เพราะว่าเพิ่นน่าจะมีทางอันน่ะอิหยังบ่าวนงบ่อยู่ทาง
โอ้
เพราะว่า
เพื่อนเพื่อน
ต้องต้องแบบว่า
อืมให้เพิ่นสื่อสารให้
ให้ทางบ่าวนงเพิ่นพา แม่นพาไป
บ่น้องคือไผ
เพิ่นก็เฮ็ด
กะเอาบ่นุ่งเพื่อนข่อยนี
นุ่ง่นะ
บ่
เฮ็ด YouTube คือกันนี่แหละ
ฮะ
YouTube
อาจบ่แม่นได้เพื่อนเจ้าเฮ็ด YouTube บ่ซั่น
บ่นุ่งบ้านเฮาก็สิมีไผอยู่พุ่นมันก็สิ
บ้านเฮาบ่
บ่
บ่รู้แหละ
โอ้บ่แม่นบ้านเฮาบ่
บ่แม่น
บ่
คนอันนั้นอยู่คนอยู่พุ่นเลย
โอ
คนอยู่ในบ้านได้เป็นคน้เป็นชื่อ
เหรอวะ ชื่อนง
ชื่อน้อง
ชื่อนุ่ง <laughs> นึกว่าบ้านเฮา
ว่าอยู่
คือใกล้ๆกัน
เออคนคือก็ว่าเออนาย
นึกว่าบ้านเฮานะ
บ่
เออ
เฮ้ย
จะได้
นึก
บ่แม่น
กิโลบ่เตียงบ่
นึกว่านึกว่าบ่เตียง
ไปสันเนาะมีแต่ว่า
แม่น
อ่านั่นหันทางแรกทางพี่เพิ่นหันฝากเงินมาให้ทางสบุญซื้อเครื่องให้ทางบ่บุญว่าขึ้นไปแจกทางเมืองพีนเพิ่นนะ
แม่นทางเซโปนเมืองพีน
มอบให้ทางบ่บุญ ขึ้นไปทางเซปูนแต่ว่าวันนี้ทางสบุญได้แจ้งบอกพี่เพิ่นว่าบ่บุญอาจสิบ่ได้ไป เมืองพีนไวๆนี้ แต่ท่านพี่เพิ่นบอกเอาว่าบุญสิไปไสบอกว่าบุญสิลงไปทางปากเซ ไปหาเยี่ยมยามมันน่ะหมู่บ้านที่ว่าบ่เคยไป เนาะทางพี่เพิ่นก็เลยบอกว่า
อื ม
ก็บ่ได้ระบุวันนี้พี่ก็บอกว่า สิ่งของที่พี่เพิ่นนั้นสิมอบให้ว่าบุญแล้วแต่ว่าบุญสิเอาไปแจกทาง
สีมือพอ
ปากเซเพิ่นแหละก็แล้วแต่เพิ่นน่ะเนาะ
โดย
แม่น
โอ้ย
เพราะว่าทางนั้นเราก็ยังบ่ได้เคยไปแจกจักเทื่อเด้อ
หมู่บ้านยังที่ว่าไอ้ดูดอันยากล่องใหญ่ๆนะ
ยังบ่เคยไปนะแต่ว่าไป
ถ้าถ้าลงทางพุ่นแม่นบ่
ไม่เจ้าถ้าเจ้าไปเจ้าต้องไปอัตตปือเพราะว่าตอนนั้นน้ำท่วมเพิ่นก็คือยังสิแบบว่า
แม่นอยู่แล้วช่วงนั้นน่ะเนาะน้ำท่วม
เนาะ เพราะว่าเขื่อนแตกน้ำท่วมนี่ไผก็ฮู้นะแต่ว่า
แม่น
มันก็แบบว่าเพิ่นก็ยังสิสร้างครอบครัวยังบ่ทันได้อันนั้นปานใดหั้นนะ
ก็ จั่งว่าว่าเราสิไปฮอดหรือบ่
ที่
แม่น
เพราะว่ามันก็เว้าเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ
แม่นแม่นแม่นตัวนี้ก็
เราก็บ่รู้คือกัน
อืมอืม
ค่าใช้จ่ายหั้นแหละ
แม่นอยู่
อ่าสันไปไปเบิ่งเครื่อง
ไป
โดยโดย
แต่ว่าเจ้าต้องได้อันน่ะถอยก้นเข้ามาแบบช่องเดียวกันเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งเครื่องก่อน หรือว่าอยู่นี่บ่เดี๋ยวค่อยถอยมาให้เบิ่ง
ถอยมานี่เนาะถอยมานี่เลยก็ได้
แม่นสิถอยมาให้เบิ่งนะ
อัดก้นเข้ามานี่เนาะ
โดย อันคนก็มาเฮี้ยงกันนี่เลยจังใกล้ๆกันนี่
พัดให้พ่อบุญฮ้อนบ่จ้ะ
เพราะ
ทันบ่ลูกนี่
อ่าปัดโดหัน
พัดพัดพัดให้พ่อ
ปัดโด
ไหน
กะทางพี่เพิ่นก็สมควรอยู่ในครั้งนี้เนาะ ตกเป็นเงินเงินบาทก็หลาย สองหมื่นปลายๆอ่า
เฉพาะชุดนี้บ่
แม่น พอสุนี่แต่ว่ายังบ่ได้มีแต่ของเจ้ามีอีกเจ้าเคสหนึ่งยังอีกอันนาอีกเป็นทีมงานเท่าแหละแต่ว่ามันสิเป็นของไผ
ยังบ่ฮู้ว่าเป็นของใครไปรุ่น
โดยโดย
แม่นเนาะถ้ารุ่นอีก เพิ่นสิน่ะเพิ่นยังบ่ว่างโทษเพิ่นมาเอาแต่ว่าอยู่ในก้นรถของข่อยนี่เฉพาะเป็นของเจ้าคนเดียว
คนเดียวเลย
คนเดียวเลย
ไปเมื่อได้ว่าสิ
ก้นรถเจ้ากับก้นรถข่อยมันสิแตกต่างอย่างกันวันนี้หุ่นเนาะ อ่า
ใส่ใส่ เอาแบบเพียงข้างก็
เอาเฮียง
นั่นมาอีก
มามามา
อ่า
อ๋อตก
จัดหนักจัดเต็มเลยอัน
อืม
เต็มรถเลยนี่
มีทั้งรถปิโก้ทั้งรถ หลายรถอีดี
หลายรถ
หลายรถ
อ่ะเปิดท้ายไว้ก่อนก็ได้มาบุญเปิดท้ายก่อน
ได้บ่
เปิดได้เลยก็ได้
แต่แต่ไอ้บ่ต้องไม่ต้องเอาอันไปอีกหน่อยหนึ่งบ่ หรือว่าไรบ่
ยับไปอีก
เต็มคาราเบลเลย
เต็มคาราเบลเลย
ได้
เล่นนานแล้วก็ถอยหลัง
เป็นหน้า ให้เคียงคู่มานี่รถนี่
ให้บ่บุญนั่นไกลๆนี่ก็ได้บ่บุญเอาออกแห้งหัน
พอแล้วครับ พอละได้ละ
อ่ะเนาะให้บ่บุญคนขึ้นไปเรียนว่าได้ทั้งสบุญสิบอกจำนวนเบิดอันสิมีเท่าไหร่เท่าไหร่ทั้งเบิดหาสาวสวยนี่ล่ะ
เอาเอานี่ไว้หลังเนาะ
ไกล
อาจารย์ก็ไว้ชิดมุมหนึงให้บ่บุญ สาวสวยออกกำลังกายบ่นี่ ไปเอิ้นสาวสวยคนนึงอยู่ <laughs> อยู่น่ะไม่ชอนมา ต่องานโดเข้ามาได้แล้วเนาะ เออสาวสวยขึ้นเลย ให้สองหนุ่มเฮ็ดบาดนี้
เออติดมาพี่ อ๋อลุยเลย
อย่างดีเลยเนาะ
แบบมัน
อย่างฝนตกเนาะ
อันนั้นเลยเนาะเจ้าแล้วเจ้าจัดเอาเองเนาะ
แม่นๆเดี๋ยวทำให้ละ เอามีมันเอาไว้ได้เนาะ
งาน
เอาเอาห้องไปเลี้ยงไว้หันแล้วก็จังจัดมัน
เอาไป
อืม
ตัวใดเจ้าย่ามันเปียกเจ้าก็ไว้นะ
มาม่าในสิบห้าแก๊ส
เฮ้ยมาบ่บ่ได้เลยลงทั้งพุ่นมันผลดีได้เพิ่นว่า
เห็นบ่
มันปักเสเนาะ
บ่มื้อนี้เลย
อืม
เอามานี่ก่อนวะ
เอามื้อนี้เลย
เอาเฉพาะมื้อนี้ก่อนป่ะ
เอามื้อนี้ก่อน
ให้
เออมื้อนี้ก่อนเจ้าก็ไว้ใส่ก็ได้ดอกเจ้า
ให้วิทย์มานี่ก่อน
เอาขึ้นไปจัดไว้เจ้า โอ้เต็มที่
เจ็ดให้สาวสวยย่อเข่าบาดนี้
เนาะ
ย่อมาเตียงมาแน่
กระสอบกระสอบใหญ่ใช่โอ้ยหนักนี่ว่ะ
เกลือ
หุ่นน้อยคิงบางใช่
คุณน้อยคิงวาง
แม่น
แบบซี่เพิ่นจะเอิ้นว่าคุณน้อยคิงวาง
เดี๋ยวน้องชายเจ้าเนี่ยนะ
หลาย
อืม ว้าน้องชายกับพี่เลี้ยงน้องพิง
นี่ก็เยี่ยมวาสนา
แม่น เออนี่พี่เรื่องพัฒนานี่
แม่น ตัวไรนักหันกับรอถ่าอ้ายเนาะ
เออ ลากมาก็ได้
เบิ่งดูนะเบิ่งดูมีหันฮ้อนบ่สิบห้า
มา
สิบห้าแก๊ส
มาเบิ่ละ
ยังมึงบ่เตียงจะมาย่อแล้วบ่เตียงนั่น
ยังได้นี่ หน่อยๆน่ะลองดู
กันดานนอกเพื่อละบ่ยกเด้อ
ยังบ่ได้ลูกเจ้าเนาะ
เออลากมา
สิบห้าครบ
สิบห้าพอดี อ๋อ
ลงมาบนเลี้ยงไว้กัน
เขาอันนี้ก็ เป็นธงละโลเนาะ อืม เกลือ น้ำ
เออเออ โอเค เอา
อ่าบาทนี่
สู้
อืม
อ่ารถพอดีเต็ม
บะบากระป๋องสองแก๊ส สองล่าง
สองร้อยกระป๋องพอดี
แมน ร้อยกระป๋อง อ่ะ เกลือ สี่สิบถุง พอดีเต็มเลยเนาะ
เจ็บ
อ
ทำเฮา
ดีเลย
นั่นนี่เฮาก็สิจัดแบบตัวนี้อีกไหม
่า แมนแต่มีแต่ว่าเมื่อเขาเทือนเขาซ่านยังจัดอีกเทือนึง
แม่
แม่น
เนาะ ฮ่า อ่ะบาทนี้ อ่ะเนาะบาทนี้ เครื่องของบัดทั้งมวลให้พี่น้องเลยก็เป็นมาม่าหรือว่ามีสิบห้าแก๊สเนาะ
แม่น
โอ้ย
โดยแล้วก็ปลากระป๋อง
สองลัง
สองลังหรือว่าสองร้อยกล่อง โดยแล้วก็ข้าว ไอ
สามส้อง
สี่สี่แล้วว่าบุญสี่กระสอบ
สี่เอาสี่
สี่
สี่สี่สอบ
สี่สอบแต่ว่าแปดสิบแปดสิบนันดา
แปดสิบโลป่ะ
แปดสิบถุง
แปดแปดแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบถุง
แปดสิบโล
แปดสิบโลแม่นแม่นถุงละโล
ถุงละโล แม่น
เนาะเกลือนี่สี่สิบถุง ขนมหัวหน้านี่หั่น สิบห้าเด้อ แต่ว่าน้ำนี่ทั้งสาวๆมาจัดให้บูเท่าไรน้ำนี่ อ่ามาทั้งหมดทั้งมวลไปพี่น้องเลยยังบ่เบิดเท่านี้เนาะค่าเครื่องยังบ่เบิดอีกอยู่ยังมีอีก
แม่น
ปัจจัยอีกเนาะ
แถมมาอีก
แถมให้อีกหนึ่งพันบาทเติมน้ำมันรถ
เอ้
โด
ยเพิ่นเพิ่นเพิ่น
ย อ่า
เติมน้ำมันรถอีกเนาะ
เออ
โดย
ของที่จะไปแจกจ่าย
ถ้าค่อยบ่บอกเจ้าคือสิฮู้ว่าแม่น
ฮะ
ไผเนาะ
ของละลายไปสิเคยให้นะ
ถ้าของละลายนี่เคยให้เจ้าให้เจ้าเดาอะ
เจ้าคิดเห็นเจ้าคิดเห็นไผ
จะคิดเห็นไผ ผู้ใจดีที่มาตลอดทั้งข่อยแล้วก็มองให้เจ้า
มาและสิก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ตลอดเด้เนาะ
ก็ มีแต่ผู้เดียวนะ
ไผ
ไผคุณเนาะ
พี่สิริวัฒน์
โอ้
แม่นบ่
แม่น
เนาะเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีแต่
โอ้ แม่น
มีแต่พี่เพิ่น
พี่เพิ่น
ถ้าก้อนใหญ่ไปสิแม่นพี่เพิ่น
แม่น ที่ว่า
เออ
เออให้ประกาศทุกอย่างก่อน
มอบหมายให้ทางมาบุญเป็นสะพานบุญไปแจกจ่ายทั้งเซโปนแต่เก่าก็
เลย
โดย
แม่นแม่น
เอารอบนี้ก็ถือว่า
โดยกับแม่นเป็นทั้งพี่สิริวัล
สิไปทางใหม่เนาะ
แม่น
โดยก็ ต้องขอขอบคุณขอบคุณทั้งพี่สิริวัฒน์หลายๆเด้อเนาะที่
ทางฝั่งไทยเนาะ
ให้บ่าวบุญมาเป็นสะพานบุญไปแจกเครื่องเข้าของในครั้งนี้เนาะ บ่าวบุญก็สิทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเนาะไปแจกจ่าย
โดย
เส้นทางใหม่เนาะสิเป็นจั่งใดก็ติดตามเบิ่งนำกันเนาะเพราะว่าทางบ่าวบุญก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อ
แม่น ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกคือกัน แต่ก็อยากไป เห็นสิ่งใหม่ๆ ที่ว่า แตกต่างกับทางเซโปนเนาะเพราะว่าทางเซโปนเราก็
แม่น
ถือว่าไปเรื่อยแล้ว
ไปเรื่อย
เนาะ ก็อยากไปลองเบิ่งอ่าผู้ที่ว่าเพิ่นทุกข์ยากทางนั้นว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
จ้า โอ
โดยก็ข้อขอบคุณขอบคุณอ่าทั้งพี่หลายๆเด้อขอให้พี่อยู่ดีมีแรงสุขกายและสบายใจ
ย
ที่มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเนาะสิ่งสำคัญก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปเนาะ
โอ้ย
สาธุเนาะ <laughs> จ้าบ่ลูกบ่
คือจ้าเพิ่นก็คือจ้าน้ำเพิ่น
จ้า แล้ว อ่าทั้งสบุญก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้ง
เอ้ ย
โดยลูก
พี่ละลายด้วยพี่เด้
เลย
อที่พี่ได้วางใจให้ทั้งสบุญเป็นสะพานบุญต่ออีกเทื่อนึงเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณให้คอยพี่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่เด้อสา ธุแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณแทนในทีมงานของเฮาตลอดมาที่ผ่านมากับพี่ก็เคยสดซอยมาได้ตลอด
แมน
แล้วก็แต่ละเทื่อกับโบแม่นน้อยๆไปพี่น้องไอ้ตกเป็นเงินบาทนี่ก็โอ้
แมน
หลายพอสมควรเนาะ
แมน
โดย
กะ นี่หันที่ยังบ่ระเบิดเท่านี้นะยังอีก
แมน
ยังอีกเคสหนึงเนาะหรือว่าอีกทีมงานอีกคนหนึงที่ผู้โชคดี
นี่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 คือครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งบ่
แมน
คือแบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งแล้วมาแล้วนี่
คือพี่วันไหนซื้อนี่เบิดอยู่ในจำนวนเป็นเงินบาทนี่ ตกอยู่สองหมื่นสองพันบาทได้กับเงินกีบล้านหนึง
ล้านหนึ่ง
แบ่งครึ่งกับเจ้า
มาแบ่งครึ่ง
เออก็ค่อยเนาะ
หน่อยอีกเจ้าหนึงก็ซ้ำนี่คือการบ่ได้มีแบบใครลื่นใครเกิน
แมน แมนยังรุ่นดีผู้โชคดีต่อไปอีกคนหนึ่ง
โดยโดยโดยรุ่นบ่นำกันเนาะ
ดูลงกันอีกคนหนึงเฮ้ยพี่น้องไว้แม่นไผสิโชคดีในทีมงานเฮาอีกคน
แมน
โดยโดย
หนึง
แมน
ไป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 สันโอเคมีแต่ว่าทั้งสบุญก็สิได้
เอ้โดย
ลาพี่ลาน้องไปก่อนเลยเพราะว่าอากาศก็ร้อนพอสมควรเฮ้ยพี่น้องไอ้ยันเราว่าบุญเพิ่นพาทั้งน้องวัฒนาไป
แมน
ต่ออีกเนาะ
โดย
อาจากไรก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี บ่สุสุสุคนนะคะขอบคุณขอบคุณทั้งพระผู้ใหญ่ที่ได้วางใจให้เฮาเป็นสะพานบุญตลอดมาตลอดไปเด้อสำหรับคลิปนี้ทางสบุญกับเบาบุญเบาทองมีลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะสบายดี
โดย สบายดี
โอ้ย